สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะกลับเข้าสู่ช่องยิปซีทาโร่ by อาจารย์หญิงนะคะ วันนี้ก็อยู่กับหญิงเช่นเคยเหมือนเดิมค่ะ อาจารย์ก็จะมาส่งพลังงานดีๆให้กับพวกเราได้รับนะคะในทุกๆวันเนาะวันนี้ภายใต้หัวข้อที่ชื่อว่าง่ายๆสั้นๆนะคะ เขาจะเริ่มต้นกับคุณแล้วนะคะ หรือเขาอยากเริ่มต้นกับคุณแล้ว อันนี้คือพลังงานของใครไม่รู้นะ ให้ท่านตั้งจิตอธิษฐานเอานะคะ ว่าอยากจะให้เป็นเรื่องราวของใครนะคะ ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์เทพองค์เทวดาครูบาอาจารย์เปิดทางให้กับข้าพเจ้าได้อ่านไพ่ในสำรับนี้ ราบรื่นด้วยดีและเกิดขึ้นจริงกับผู้ที่พบเห็นคลิปนี้ แล้วแชร์คลิปนี้ออกไปภายใน 3 วัน 5 วัน 7 วันด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ เขาอยากเริ่มต้นกับคุณนะคะไพ่บอกแบบนั้นนะ โอเค ถ้าท่านใดฟังแล้วรู้สึกว่ามันตรงมันใช่นะคะ อยากจะให้เรื่องราวนี้เป็นดวงของเรานะคะ ใต้คลิปนะคะ สนับสนุนในการเปิดดวงเพื่อเป็นค่าครูนะคะ จะมีรูปดาวอยู่นะ หรือว่าจะสนับสนุนในการอ่านไพ่อาจารย์ก็ได้นะคะ หากท่านใดที่สนใจเรื่องดูดวงนะคะ อาจารย์แนบ LINE ID ข้างบนให้เรียบร้อยแล้วนะ อาจารย์จะไม่ตอบในเรื่องของ message นะคะ เพราะว่า LINE ID นะคะ จะมีข้อมูลอยู่ตรงนั้นนะคะ ถ้าสนใจก็ทักแชทกันมาที่ LINE เนาะ ขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์สำหรับท่านที่มาใหม่ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะ มาดูกันว่าทำไมเขาถึงอยากเริ่มต้นกับคุณค่ะ The Star ลัคนาราศีกุมนะคะ พลังงานนี้จะเป็น energy รวมทั้งคุณกับเขานะคะ ถ้าเป็นตัวคุณอาจารย์มั่นใจว่าคุณน่าจะทำงานเกี่ยวกับโลกโซเชียลนะคะ แล้วก็มีชื่อเสียงนะคะ มีคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์คุณเยอะมากนะคะ บางคนอาจจะมีช่อง YouTube เป็นของตัวเอง หรือบางคนอาจจะเป็นครีเอเตอร์ Facebook นะคะ หรือเป็นดาว TikTok ได้ แต่ถ้าเป็นฝั่งเขา เขาคนนี้นะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์มาก เป็นคนที่มีคนที่ถูกตาต้องใจในตัวเขาเยอะแยะมากมาย เป็นคนที่มีชื่อเสียงในสังคมในธุรกิจของเขา แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะสบายๆกับชีวิตไม่ได้มีอะไรมากกับใครนะคะ แล้วก็เป็นคนที่คิดดีนะคะ คิดดีคิดบวกนะ แล้วก็มันอยู่ในช่วงของพลังงานของคนที่กำลังฮีลใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขาเนาะ The Star ใบนี้เป็นลัคนาราศีกุมนะคะ เป็นคนโปรไฟล์ดี เป็นคนมีคนติดตามเยอะนะคะ ไม่ว่าคนคนนี้เขาจะไม่ได้แบบอยู่บนแพลตฟอร์มเกี่ยวกับออนไลน์ แต่ว่าแค่ลงโพสต์เฟซโพสต์อะไรก็ตามเนี่ย จะมีคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วเขาก็ขยันตอบคอมเมนต์ด้วยนะคนคนนี้นะ เป็นคนที่ใครๆก็อยากเข้าหา ใครๆก็อยากได้ ใครๆก็อยากรู้จักเขา แต่ถ้าพลังงานใบนี้เป็นของคุณอาจารย์มั่นใจว่าคุณกำลังจะเติบโตบนโลกโซเชียลนะ ถ้าคุณถนัดเกี่ยวกับงานขายออนไลน์ หรือการที่แบบว่าคุยอะไรผ่านโซเชียลเนี่ย คุณจะมีชื่อเสียงเพิ่มมากขึ้นนะคะ พลังงานของ Two of Cups เนี่ยชัดเจนเลยค่ะ มันเป็นเรื่องที่ชัดเจนมากๆ ไพ่บอกแบบนั้นจริงๆ ไพ่ก็ออกมาแบบนี้จริงๆว่า Two of Cups เขาอยากเริ่มต้นในความสัมพันธ์นี้จริงๆนะ ลัคนาราศีของชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎพฤศจิกมีน คนคนนี้อยากบอกรัก อยากบอกคิดถึงนะคะ มีใจให้กับคุณแล้วนะ ถ้าในอดีตที่ผ่านมาเขาไม่เคยเลือกคุณหรือเขาทิ้งคุณไป วันนี้เขามีใจให้กับคุณ เขาอยากเริ่มต้นในความสัมพันธ์นี้กับคุณแน่นอน ปฏิเสธไม่ได้ว่าคนคนนี้กำลังจะเดินทางมาสารภาพความรู้สึกอะไรที่มีต่อคุณ คุณมีโอกาสที่คุณจะได้ยื่นหัวใจหรือว่าแลกหัวใจกัน ใจแลกใจกันนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่คนคนนี้จะสารภาพความรู้สึกกับคุณว่าเขาคิดยังไงกับคุณนะคะ ว้าว The Hermit นะคะ ชาวราศีกันย์เลย แต่ว่าในความสัมพันธ์นี้อาจารย์มองว่าในอดีตที่ผ่านมาเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหน คุณจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์คุณมันไปเรื่อยๆ แต่ไม่รู้ว่าเรามีสถานะชื่อเรียกอะไรเรายังไม่รู้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์อาจจะตกไปเป็นบุคคลที่ 3 โดยไม่รู้ตัวหรือตกไปเป็นเครื่องมือของการเล่นเกมความรักความสัมพันธ์หรือแม้กระทั่งอาจจะไปตกอยู่ในสภาวะของคนที่เขามีเจ้าของแล้วก็ได้ เพราะว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันดูเหมือนเป็นการหาทางออกด้วยกันทั้งคู่ ทั้งคุณกับเขาเนี่ยหาทางออกด้วยกันทั้งคู่นะคะ เป็นไปได้ว่าตัวเขาอาจจะรู้สึกเหมือนกับตึงๆในความสัมพันธ์นี้ หรืออาจจะไม่มีการขยับเขยื้อนหรือไม่ได้บอกความชัดเจนอะไรคุณถึงว่า ไม่ว่าคนคนนี้จะโสดหรือไม่โสดนะ อาจารย์มั่นใจว่าเขาอาจจะไม่มีความกระตือรือร้น หรือไม่มีการ take action อะไรให้คุณได้เห็นว่าเป็นรูปธรรมนามธรรมว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณในอดีตที่ผ่านมา แต่อย่างที่บอกว่าคนที่เป็น The Hermit เนี่ยชาวราศีกันเขาจะค่อนข้างเก็บเนื้อเก็บตัว เขาจะค่อนข้างอยู่ใน safe zone ของเขา ถ้าเขาไม่มั่นใจว่าใครคนนี้เขารู้สึกได้ขนาด 100% เต็มเนี่ย อาจารย์มองว่าเขาไม่น่าจะขยับความสัมพันธ์ และความสัมพันธ์นี้ซะส่วนใหญ่เป็นความสัมพันธ์ที่คุยกันมานานมากๆ รู้จักกันมานานมากแล้ว แต่ความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่มีปฏิปต่อหรือมันไม่เป็นรูปธรรมนามธรรมอ่ะ คือมันไม่มีสถานะชื่อเรียกเลยอะ แต่ว่าความรู้สึกที่คุณมีต่อกันเนี่ยอาจารย์มองว่าคุณมีความรู้สึกที่แสดงออกให้เขาเห็นชัดเจนว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขา แต่ตัวเขาเนี่ยยังอยู่ในความคิดมากนะ คนคนนี้เป็นคนคิดมาก คิดมาก คิดเยอะ แล้วก็ความสัมพันธ์จะไม่เร่งรีบ คนคนนี้ไม่รีบในความสัมพันธ์นะ บอกเลยว่าเขาไม่รีบในความสัมพันธ์ จนกว่าเขาจะมั่นใจ เขาจะแน่ใจว่าความสัมพันธ์เนี้ยเขาอยากจะไปต่อ แสดงว่าวันเนี้ยเขาอยากเริ่มต้นในความสัมพันธ์คุณแล้ว เขาอาจจะคิดมาดีแล้ว หรืออาจจะใช้เวลาในความมีระยะห่างกับคุณ หรือในความเงียบของคุณเนี่ยมาทบทวนเรื่องของความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้ The Hermit นะ คนคนนี้อาจจะทำงานข้าราชการอยู่ในเครื่องแบบนะคะ เป็นพวกครูบาอาจารย์ หรือเป็นคนที่ใช้คำพูดในการสร้างแรงบันดาลใจคนนะ แต่อย่างที่บอกเลยว่าคนคนนี้ช้ามาก 2 เหรียญนะคะ คนคนนี้บางคนอาจจะอยู่ในชีวิตของคุณอยู่นะ อาจจะอยู่ในชีวิตของคุณ อาจจะยังเป็นเพื่อนกันในไลน์กลุ่มใน Instagram ในเฟซในอะไรก็ตาม หรืออาจจะยังอยู่ในโซเชียลด้วยกัน แต่อาจจะมีการคุยกันน้อยลงนะคะ แต่อย่างที่บอกแหละว่าคนคนนี้ถ้าความสัมพันธ์นี้มันหยุดแชทหยุดคุยกันไป มั่นใจเหลือเกินนะคะ ว่าเขาจะวนกลับมาหาคุณนะ มีโอกาสที่คนคนนี้จะวนกลับมาหาคุณ หรือไม่งั้นชีวิตของเขาเนี่ยก็ยังวนเวียนอยู่ในชีวิตของคุณแหละ หรือวนเวียนอยู่ในความรู้สึกซึ่งกันและกัน ตัวคุณก็ยังคิดถึงเขาอยู่ ตัวเขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่นะ เพราะฉะนั้น2เหรียญมาขยาย The Star คนคนนี้พูดแบบ พูดลื่นไหลได้อะพูดดีมากนะคะ พูดแบบกลิ้งไปกลิ้งมาเหมือนจะถามว่าพูดสับขาหลอกไหมก็ไม่เชิงแต่ว่าบางครั้งเขาอาจจะพูดเพื่อเอาตัวรอดเขาแต่ไม่ใช่การโกหกนะ2เหรียญเป็นคนพูดแบบเหมือนกับทำให้เราเคลิ้มไปได้เลยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เก่งในเรื่องของการหมุนอะไรบางสิ่งบางอย่างได้ หมุนเงินก็เก่งนะคะ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกดีก็เก่งนะ คนคนนี้เขาจะมีวิธีเข้าหาใคร เข้าหาคนนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใดเขาจะสามารถที่จะเข้า คือเขาจะสร้างบรรยากาศจากแบบ แบบทะเลาะกันหนักๆเนี่ยสามารถที่จะทำให้แบบคลายลงมาได้นะสองเหรียญนะแล้วคนคนนี้เป็นคนที่คิดมากคิดเยอะอย่างที่บอกเลยนะคะแล้วก็เรื่องของคุณเนี่ยอยู่ในความรู้สึกของเขามากๆเลยตอนนี้นะ ชาวธาตุดินนะคะ King of Swords ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะซะส่วนมากความสัมพันธ์นี้คุณอาจจะเป็นในเชิงของการคุยกันในการแชทกันซะมากกว่าบางคนอาจจะยังไม่ได้เจอตัวกันเป็นๆนะบางคนอาจจะเจอกันแล้วแต่อาจจะเจอกันน้อยความสัมพันธ์นี้เจอกันน้อยมากนะคะอาจจะเจอกันแค่ผ่านวิดีโอคอลอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนมากจะเป็นการคุยกันซะมากกว่านะคะแล้วก็เป็นการคุยกันมานานมากแล้วด้วย King of Swords ใบนี้ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม มันมีการบล็อกการติดต่อสื่อสารกันไหมไม่แน่ใจว่าฝั่งคุณหรือฝั่งเขานะคะแต่ถ้าเป็นฝั่งเขาวันนี้อาจารย์มั่นใจว่าเขาจะ unblock แล้วก็ติดต่อมาหาคุณเพราะว่าเขาอยากเริ่มต้นความสัมพันธ์นี้กับคุณใช่ไหมแล้วคนคนนี้บอกเลยว่าเป็นคนที่เย็นชามากเป็นคนที่แบบปากร้ายใจดีนะแล้วก็เป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองเวลาที่เขาพูดอะไรออกมาเนี่ยแต่ละประโยคเนี่ยมันจะสามารถทิ่มแทงให้คุณแบบเจ็บจี๊ดได้แต่ถ้าบทเขาไม่พูดก็คือเขาไม่พูดเลยนะสิ่งเดียวที่เวลามีปัญหากับผู้ชายหรือผู้หญิงที่เป็น King of Swords หรือราชาที่เป็น King of Swords นี่นะ ทำได้อย่างดีคือคนคนนี้เวลามีปัญหาปุ๊บเขาจะนิ่งเขาจะใช้ความเย็นชาของเขาพิฆาตหัวใจคุณพิฆาตความรู้สึกคุณคุณจะรู้ว่าคุณถ้าสมมุติว่าเขารู้ว่าคุณแบบโอ้ดูเดือดเลือดพล่านมากสิ่งเดียวก็คือนิ่งเขาจะรู้ว่าความนิ่งอ่ะเป็นคำตอบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนคนนี้ชอบทำแบบนี้ในความสัมพันธ์นะแล้วก็ King of Swords เป็นคนที่ค่อนข้างที่เหมือนกับสั่งฉันได้นะแต่ฉันไม่ทำตาม อย่าไปสั่งเขานะ King of Swords สั่งเขาไม่ได้นะคะ แต่เหมือนกับเขาจะฟังเรานะแต่เขาจะไม่ปฏิบัติตามเพราะฉะนั้นคนที่เป็น King of Swords เนี่ยเป็นคนที่ มีคำพูดที่มันสามารถที่จะทำให้คนเจ็บได้หรือรู้สึกดีได้นะคะเขาเป็นคนที่ออกแนวปากไม่ดีนิดนึงนะคนคนนี้นะ เวลาพูดอะไรก็ค่อนข้างแรงอยู่เหมือนกันบทจะพูดก็แรงนะคะคนคนนี้บทจะพูดก็แรงนะไพ่พลังงานของ Page of Wands เห็นไหมคะเขาอยากเริ่มต้นในความสัมพันธ์นี้จริงๆนะโดยเฉพาะความสัมพันธ์ที่มีเรื่องเกี่ยวกับรักต่างวัยเข้ามาเกี่ยวข้องคนคนนี้เป็นคนในเรื่องของการที่เป็นเด็กถือไม้เท้าเนี่ย เขาอยากเริ่มต้นแน่นอนแหละนะคะเขาอยากเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆกับคุณเขาจะทำทุกอย่างเพื่อการเริ่มต้นความสัมพันธ์นี้แล้วก็การรอคอยการกลับมาเริ่มต้นกับคุณนะคะแล้วก็ไพ่ของ Page of Wands เนี่ยเป็นไพ่ของเด็กถือไม้เท้าเป็นไพ่ของความที่ถ้าเขาเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณแต่เขาเป็นคนที่เหมือนแบบเป็นใจเป็นผู้ใหญ่นะเป็นคนที่โฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะแล้วก็เป็นคนที่โฟกัสของความเรื่องของความมั่นคง ถ้าเขาเป็นคนอายุน้อยกว่าคุณอาจารย์ก็มั่นใจว่าเขาน่าจะเป็นผู้ใหญ่มากกว่าเรานะคะแล้วก็ในความสัมพันธ์นี้ Page of Wands อย่างที่บอกแหละว่าความสัมพันธ์เขาอยากเริ่มต้นจริงๆในอดีตที่ผ่านมามันเป็นไพ่ของThe Hermit ใช่ไหมมันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่เขาเองเขาก็พยายามหาทางออกในความสัมพันธ์นี้เหมือนกันบางทีเขาอาจจะดูคุณมานานแล้วแหละแล้วก็วิเคราะห์คุณมานานแล้ว จนเหมือนกับเรื่องราวมันยืดเยื้อมานานจนวันหนึ่งคุณอาจจะมีการทะเลาะกันด้วยเหตุผลอะไรอาจารย์ไม่ทราบแต่รู้แต่ว่ามันน่าจะมีการตัดจบกันไปหรือเลิกลากันไปหรือคุยกันน้อยลงมาเลยทำให้มันมีแก็ปเวลาในการคิดเรื่องของคุณเยอะขึ้นเพราะว่าสตอรี่เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันเยอะพอเขามีเวลาคิดเรื่องของคุณมากขึ้นเนี่ย มันก็จะทำให้เขาแบบดึงเอาเรื่องของความดีของคุณดึงเอาเรื่องของอดีตที่ผ่านมาคุณเคยทำอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยมาคิดพอมาคิดปุ๊บมันคิดได้พอคิดได้แล้วปุ๊บมานั่งเปรียบเทียบว่าคุณก็จริงใจนะคุณก็รักเขาอย่างนู้นอย่างนี้เขาถึงอยากวนกลับมาแล้วตัดสินใจที่จะมาเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณไงนะคะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกถ้าใครคุยกันนานแล้วหรือสตอรี่เรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันค่อนข้างเยอะเนี่ย เอาเถอะอย่างน้อยที่สุดคนเราเนี่ยเวลาเลิกกันไปเนี่ยไม่มีทางค่ะว่าเขาจะไม่คิดถึงเรื่องคุณเขาจะคิดถึงเรื่องคุณเยอะมากน้อยแค่ไหนหรือมากแค่ไหนหรือคิดเรื่องอะไรเนี่ยมันขึ้นอยู่ที่ความสัมพันธ์ของคุณด้วยนะคะถ้ายิ่งความสัมพันธ์คุณมันค่อนข้างยาวนานสักขนาดนี้ มันไม่มีใครตัดใจ จากเราได้วันสองวันหรอกนะเห็นไหมก้าวไม้เท้า เขายังมีอะไรที่ปิดบังอารมณ์ความรู้สึกเขาอยู่แสดงว่าคนคนนี้เขาชอบคุณมานานแล้วนะคะคนคนนี้เขารู้สึกชอบคุณมานานแล้วแต่แค่เขาปิดบังอารมณ์ความรู้สึกตัวเองเหมือนเก็บอารมณ์ความรู้สึกตัวเองอะข่มใจตัวเองไม่ให้กระโตกกระตากเพราะว่าเขาอยากจะเรียนรู้คุณด้วยการพูดคุยได้เพราะว่าโดยเฉพาะส่วนมากความสัมพันธ์ที่มันเป็นรักออนไลน์เนี่ยมันก็ เขาก็ทำถูกนะตรงที่ว่าเขาไม่ได้ตัดสินใจด้วยการใช้แบบอารมณ์ความรู้สึกวูบวาบวูบวาบแล้วแบบเข้ามาหาคุณเลยแต่คนคนนี้ เขารู้ว่าความสัมพันธ์มันเป็นระยะทางเขาจะต้องใช้ ในเรื่องของการคุยเนี่ยเป็นการประเมินสถานการณ์ตัวตนของคุณด้วยเพราะฉะนั้นคนคนนี้เขาถึงยังมีอะไรที่มันปิดบังอารมณ์ความรู้สึกเขาอยู่ก็แสดงว่าอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเขาชอบคุณแหละเขาชอบคุณนะแต่เขายังแสดงออกไม่ได้เนื่องจากว่าเขาอาจจะต้องดูคุณก่อนนะคะแล้วก็พิจารณาตัวตนของคุณว่าคุณเป็นยังไงคุณจะไปกับเขาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ7เหรียญเห็นไหมเขาอยากเริ่มต้นในความสัมพันธ์นี้แล้วนะชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรอันนี้ชัดเจนเลยค่ะว่าเรื่องราวนี้เป็นเรื่องของคุณแน่นอนถ้าคุณเจอคลิปนี้นะเขาอยากเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณง่ายๆสั้นๆไพ่บอกแบบนั้นนะคะประมาณนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ติดตามฟังจนจบคลิปแล้วก็เจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย